อันนี้เป็นแก้วเช้านะครับ มอคค่าเย็นจากร้านจบข้างล่าง กินแล้วรู้สึกปวดหัว ก็กินประมาณครึ่งแก้ว อันนี้ช่วงบ่ายครับของอลิน อยู่ที่ ศูนย์อาหารสีฐานนะครับ ในมอเรานี่แหละ ก็อันนี้ เอ่อ จะเข้มๆมาก เดี๋ยวลองอลินดู รสชาติจะอ่อนๆลงมาหน่อยนะครับ แต่หลักๆเลยก็คือ เรากินเยอะเกินไปนะครับ วิดีโอนี้ เก็บไว้เพื่อ ทำไว้ว่า เราจะงด และจะเลิกกาแฟ ในช่วงไหนนะครับ อันนี้กำลังเริ่มต้นอยู่นะครับ โอเค สู้ไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ขออนุญาตเตือนตัวเองก่อนนะ พอดีว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย กิน มอคค่าเนาะ มอคค่าเย็นนะครับ ทุกเช้าก็ประมาณ หนึ่งแก้วนะครับ หนึ่งแก้วใหญ่ เที่ยงก็ประมาณหนึ่งแก้วใหญ่ บางวันก็เปลี่ยนเป็นแก้วเล็กนะครับ ก็ผลของการดื่มมอคค่าเย็นนะครับ มันก็ทำให้น้ำหนักเพิ่มเนาะ น้ำหนักเพิ่มแล้วก็ปวดหัว นะครับ ก็เลย เตือนตัวเองว่าควรงดนะครับ แล้วก็งดได้ประมาณเป็นเดือนนะครับ ระหว่างที่งดนะครับ ก็หันมาดื่มเจ้านี่ครับ โค้กนะครับ โค้กไซส์ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ใช่ไหมครับ นะครับ ไซส์นี้ ก็ดื่มเกือบทุกวันนะครับ ดื่มเกือบทุกวัน ก็จะมีเช้าเหมือนกันครับ เช้าแล้วก็เที่ยงนะครับ อาจจะมีเย็นบ้างเป็นบางวันนะครับ แต่ก็ถือว่าบ่อยนะครับ ขวดนี้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าดื่มเช้าเที่ยงก็ประมาณ เก้าร้อย มิลลิลิตร นะครับ เย็นด้วยก็เป็น หนึ่งพันสองร้อย ห้าสิบ มิลลิลิตร ถูกไหมครับ ในปริมาณนี้ก็เป็นปริมาณที่ หนึ่งจุดสอง ใช่ไหมครับ สามขวดก็ประมาณ เดี๋ยวนะครับ สามขวด สามขวดก็เอา สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ คูณ สาม ประมาณ หนึ่งจุดสามห้า ลิตรนะครับ ถือว่าเยอะเนาะ น้ำหนัก ถามว่าน้ำหนักขึ้นไหม มันก็ไม่ลงนะครับ รู้สึกว่ามัน มัน มันยังแน่นอยู่ โอเค เดี๋ยว ต่อจากคลิปนี้ไปก็คงต้องงดนะครับ ในเรื่องของ เจ้าโค้กนะครับ งดเจ้าโค้กนะครับ เดี๋ยวจะไป ดื่มน้ำสะอาดแทนนะครับ อาจจะเป็น น้ำสิงนะครับ หรือไม่ก็สลับนะครับ โค้กนานๆที เพราะว่าดื่มเกินในปริมาณมากนี่ไม่ดีแน่นอนครับ หรือไม่ก็ น้ำมะพร้าวอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ แต่น้ำในน้ำมะพร้าวเนี่ย ถามว่ามีความหวานไหมก็พอมีบ้างอยู่นะครับ แต่คงไม่มากนี่สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับ ส่วนเจ้าโค้กเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ หวานเจี๊ยบนะครับ อันนี้อันตรายครับ กินแล้วอ้วน รับรองไม่ลดแน่นอนนะครับ ก็ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้หลังจากนี้ก็คงเป็น อี พี ต่อไปนะครับ ที่จะมาแจ้งว่าน้ำหนักเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวเย็นนี้จะไปลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ